เอายัง
เอามะแตงครับ เอาแตงไปตำครับ
เออ เนาะแตง แตง
แตงกิโลละสิบ
ผักสดผลไม้มีหลายอย่างครับ
شو سوي باذنجان الحشي خمسة، في الجوانب خمسة عشر، إيه ب خمسة وثلاثين.
เอาหันละ อืม ไปเรียนดิเอาบอกไปเรียน
เอาเอาบ่
เอาไปเออ
เอาเลยนะ มามามา พอบ่
พอแล้ว
พอแล้ว
อืม เอาสิ
เบิ่งเอาครับกิโลละจักบาท
พอละ เอาอย่างอีก เป็นผลไม้บ่ พริกแอปเปิลพี่น้อง
กิโลละแปดแปดบาทแปดเซน มันมันซ้ำว่ะ
หืม
มากอย่างก็มะโก
มะโกมะโก
มะโกบ้านเรา
เออ มักลูกพับ
เออลูกครับ
เอาอยู่บ่
มันซ้ำว่ะมันเละ
บ่ บ่ไปเอา
มันเละมันเละมันใส่
นี่หมากแง่ๆน่ะบักเขียบ เห็นบ่
อันนี้มาเขียบมาเขียบ
นี่หมากแง่
มาเขียบครับเนี่ย
เขียบบักนัด
นัด มักซิดา
บักซีดา
มักซิดา
บักซีดา มากัน บักม่วงปลา
เออม่วงม่วง
บักม่วงปลาองุ่น องุ่นแล้วก็กล้วยครับ สตรอเบอรี่ครับ
مش
สตรอเบอรี่เฟื่อง
ما فيش غير.
แตงโมใหญ่ครับ
ทับทิมทับทิม
ครับพิมพ์เนาะ ไปให้กับหมักส้มเขียวหวานหมักนี่ก็ กระโดด
โอ้กระโดด
โอ้ยจังสิก็ได้ขายพี่น้อง สีดาสีดาน้อยบ้านเฮา ส้ม ส้มโอครับ หมากยังนั่นบ้าบอม
แตงแตงเมลอนเมลอน
หมักเมลอนเนาะ
เมลอนเนาะ
แอปเปิลเดี๋ยวไปไปกินไหมแอปเปิล
อยากอยู่บ่
มันจะได้กินบ่มันบ่ซ้ำติ
จักแนวไหนวะ
มันบ่ค่อยสดปานใดเนาะ พ่อก็คิดเงินซั่นแหละ
เนาะ
เออ
เอาทำนี้เนาะ
เออพ่อก็คิดเงิน
ได้มะเขือ
อันนี้ มะโกครับมะโกเขาเป็นมะโกหมักลูกพับครับหมักลูกพับ
ลูกครับ
อันนี้มากัน มายังก็
หมักสาลีเออ
มักซาลี่มักซาลี่เออ
สาลีสาลี
มักซาลี่
สาลี
เออ อันนี้มักกีวีแม่นบอกกีวีเนาะ
เออเออ
โอ้ยเงี้ยแต่ว่าบักซีดานี่แหละจังได๋จังได๋ขาย เบิ่งบักเขียบบ้านนี้ครับบักเขียบ
มาถ่ายรูป
บักเขียบแพงแพงฮะ สีดาครับจังซี่ก็ได้ขาย เบิ่งนี่พี่น้อง จังซี่ก็ได้ขาย
อืม มักสีดาเนาะ
เออ
บ้านเฮาเสร็จล้นถิ่มอยู่ ไม่เคยกิน
เอาเท่านี้บ่เออ เอาเอาโซ่โซ่พี่น้องกันเนี่ยได้หยังมือนี่ มานี่ได้หยังแหน่
ได้มักแตงกับมะเขือ
โอ้
ไปตำ ตัวนี้เนาะ
เออเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวกับ
ติดชากันได้จัง
เพิ่ง ผลไม้เพิ่งบักพริกใส่ก่อน
เจ็บแขว
แอปเปิลไง เป็นม่วงครับ เดี๋ยวเอาไว้สนิทกันเนาะเนาะเอาไว้สนิทกันเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าตอนนี้ก่อนครับ
เดี๋ยว บ่าวบอมจะไปคิดเงินแล้วครับผม
จ่ายเงินแล้วก็ ไปใส่ต่อกันค่อยว่ากันเนาะ
ไปเบิ่งน้องไก่คือว่าที่ไปใส่ไม่ว่ากันต่อ
อ่า
เอาเอาครับ
โอเคครับ อันนี้บ่สะโพกไก่นี่บ่
ฮะ
اه
อ่า
יאללה יאללה. מה רוצה?
นี่หัวใจใกล้ก็มี
גיא?
เย็น
כמה?
จักโล
อาคากิโลกามาเคเซฟ
אחת קילו עשרים, שש קילו במאה.
ซาวโลละซาว
อาคากิโลอาคากิโล
אחת קילו?
เย็น เอ้ย
יאללה.
นี่ครับคนอาหรับครับ
หัวใจใกล้เอาบ่
หัวใจใกล้บ่เอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาบ่เอาจักอันบ่ ดูสิ
เอาหนึ่งกันเลยนะ
เออเอาเรื่องครับ
เอาหนึ่ง ก่อน
מה עוד? זהו?
อืม
מה? לב?
ครับครับ
זאת? מה עוד?
เร็ว
זהו? זה עשרים או זה?
ครับมาเบิ่งบรรยากาศ ร้านขายของสดครับ เนื้องัวครับเนื้องัวบ้านเฮา นี่เป็นเนื้อแบ่ครับเนื้อแบ่ ครับ เสร็จแล้วครับบ่าวบำก็จะไปจ่ายเงินละ ไปครับ เรียบร้อยแล้วเนาะบ่าวบอมเนาะ แต่ยังแน่มือนี่
ไอ้หัวใจใกล้ครับ
ใจไก่
ซาวซาวซาวบาท
กับยังนั่น
เขาฮ้องว่าอย่างว่าสะโพกเนาะ
<laughs> สะโพก
สะโพกไก่
สะโพกไก่ครับสะโพกไก่
เออนี่ก็ซาวบาทโลละซาว
ครับ นี่ก็ร้านผลไม้บางหนึงนี่เนาะ ไป กลับแล้วเนาะบัดนี้เนาะหรือจะว่าไปซื้อถุงมือก่อน ไปเบิ่งถุงมือยางก่อนเนาะ ไปเบิ่งถุงมือยางก่อนบ่ ครับร้านผลไม้
หนาว
เอาเอาเลยครับนี่เขามาแจกเลยครับนี่
ชิมได้ครับชิมได้
บกสมเขามาแจกให้ซิมอยู่ครับ
อยากชิมเลยชิมฟรีมะนาว
ให้ซิมฟรีครับมะนาวเลมอน ให้ซิมฟรีครับ เบิ่งไม่ใหญ่เบิ่งไม่ใหญ่นี่แล้วฟ้าวเอาว่าสันนี่เขาแจกฟรีครับไม่ใหญ่นี่แล้วห่อเอาว่าสัน เขาเขาแจกฟรีด้วยนี่เขาแจกฟรีเอาเลยครับเอาเลย เขาแจก
ดำแล้วเนี่ย
เออ
เละแล้วเนี่ย
เขาแจกฟรีครับ
ขอขอนนะ
เออ เอา เอาเอาเอานี้ได้ไหมยังครับนี่
นะ
กะหล่ำดอกนี่
แจกวะครับ
แจกครับแจก แจกเอาอีหลีครับแจกอีหลี
มีแนวไส้เหรอ
บ่บ่ อันไหน บ่ บ่มีกระเป๋าใส่บ่ครับ
เบิ้ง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 กระเป๋าครับ
โอ้เอา เอามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งแต่อย่างเนี้ย
มะเขือครับ
โอ้
มะเขือเทศ ได้มะโกลูกพับ
มาโกบักลูกพับเนาะ ได้อีกครับนี่ได้อีก
แตงครับมะแตงแตงกวา
แตงไปตำเนาะ
ไปตำครับนี่
จักบาทครับนั่นน่ะถืออยู่นั่นน่ะ
เท่าไหร่วะสี่สิบป่ะ
สามสิบครับ
เออสามสิบครับ
โอ้ตาย สามสิบกับสามสิบ
สมองเปื่อยครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยังแน่นี่
นี่นะสะโพกไก่
ยังนี่ สะโพกไก่จักบาท
หัวใจไก่ สี่สิบบาทครับสองอัน
โอ้
ใช่กระเป๋าครับ
แล้วแล้วเนาะภารกิจมื้อนี้เนาะ มาตลาดนี่
แล้วครับ
เมื่อมาครับอันนี้
เมื่อนะครับ
เมื่อเนาะ
สิค่ำแล้วครับ
โอ้ครับผม
มาเมื่อเฮ็ดกินครับ
ครับ นี่ก็ฝากไว้สำนี้เนาะนะครับเนาะเออผิดพลาดประการใดนะครับเนาะคำบอกอาจจะบ่ม่วนบ่เหมาะสมเนี่ยก็ขอโทษขอประทานอภัยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เพิ่ง หัดเฮ็ดใหม่นะครับ
ครับผม
ฝากพี่น้องคอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ